กฎการขโมยเงินปากผี ขโมยไม่เลือกไม่เว้นแม้แต่เงินในปากศพ
ดีมีโลงด้วยอ่ะ
เฮ้ยนี่มันงานศพอะไรวะทำไมศพมันเยอะจังวะ
เฮ้ย เฮ้ยอะไร
เฮ้ยอะไร
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ
กฎการขโมยเงินปากผีไวเตยซึ่งทุกรายที่ขโมยเงินปากผีไม่ถูกเผาตายก็ตายทั้งเป็นทุกคน
ไอ้น้อยมึงเป็นอะไรเฮ้ย ทำไมมึงมีเหรียญออกมาไอ้น้อยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้น้อยไอ้น้อยเฮ้ย
ร้อนว่ะ ไอ้เตยช่วยกูด้วยเตย เอาเลยครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการหลอนดาร์กเว็บวันนี้เตยมาเจอเว็บไซต์หนึ่งเว็บมืดที่พวกเราสามารถสั่งซื้อกฎผีสะพรึงได้โดยที่พวกเราก็ไม่รู้ว่ากฎผีสะพรึงที่มาจาก dark web นั้นจะเป็นอย่างไรวันนี้พวกเราจะมาลองสั่งซื้อกฎผีสะพรึงจากเว็บไซต์นี้กันนะครับและก่อนที่ไปดูคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราสองคนด้วยนะครับถ้ากดกันแล้วงั้นไปรับชมคลิปไปได้เลย เฮ้ยเตยวันนี้ ทางเว็บไซต์ dark web อ่ะมันมีกฎผีสะพรึงมาเว้ยโอ้โหผีสะพรึงเลยเหรอวะ
อย่างนี้น่ากลัวเลยดิวะ
งานก็เราไปอ่านข้อมูลเพิ่มเติมหน่อยละกันกฎหลอนที่มีขึ้นเพื่อเตือนคุณโอ้โหเตือนอีกแล้วเหรอ
ก็ใช่ไงไม่ให้เราทำพลาดไง
งั้นเราไปดูเลยมีกฎมาใหม่บ้างอ่ะกฎข้อแรกเนี่ย กฎการนั่งกินข้าวบ้านผี นั่งกินข้าวกับผีอะนะ
แล้วไม่รู้หรอว่านั่นเป็นบ้านผีอ่ะ
โอ้โหกฎข้อที่สองกฎการขโมยเงินปากผี ใครจะกล้าวะเงินจากปากผีเหรอ
เอามันเป็นของขลังและขายได้ราคาด้วยนะ
กฎข้อที่สามกฎการจับหมู่บ้านผีปอบโอ้ผีปอบใครจะกล้าจับวะ
แล้วประเด็นคือทั้งหมู่บ้านเป็นผีปอบเนี่ยนะ
กฎข้อสุดท้ายกฎการช่วยผีตามหาหัวโอ้ผีหัวขาดปะ
แล้วจะไปรู้เหรอว่าหัวมันอยู่ไหนอ่ะ
แล้วมึงสนใจกฎข้อไหนงั้นน่ะ
ว่ากฎข้อ2ไหม
กฎการขโมยเงินปากผีเนี่ยนะ
ก็ใช่ไง
มึงกล้าเหรอ
ก็ช่วงนี้ร้อนเงินน่ะ
งั้นก็เอากฎข้อนี้เลยกันกฎการขโมยเงินปากผีขโมยไม่เลือกไม่เว้นแม้แต่เงินในปากศพโอ้โหกูไม่กล้าเนี่ยไอ้เตย
เอาเขาตายไปเขาก็ไม่ได้ใช้
สนใจติดต่อที่อีเมลเนี้ยงั้นไปติดต่อที่อีเมลเลยคุณผู้ชมครับเมื่อกี้ผมก็ได้ติดต่อไปทางอีเมลและได้รับการสั่งซื้อกฎการขโมยเงินปากผีไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วและทาง dark web เขาได้ติดต่อกลับมาว่าจะจัดส่ง location มาให้เราภายใน15นาทีข้างหน้า งั้นเราไปรอดูเลยดีกว่า เฮ้ยเตยนี่เราอยู่แถวไหนแล้ววะเนี่ย
ก็น่าดีไว้เนาะถูแต่ดูดีมีโลงด้วยอ่ะ
เฮ้ยนี่มันงานศพอะไรวะทำไมศพมันเยอะจังวะ
ใช่เหรอแต่คนมาน้อยมากเลยนะ
เฮ้ยเนี่ยนะที่เขาจะงัดเงินจากปากผีไอ้เตย
เฮ้ยอะไรวะ
มึงว่างานศพยายจันนี่แปลกปะวะรวยก็รวยนะเว้ยแต่ทำไมคนแม่งไม่ค่อยมากันเลยวะ
เออว่ะ
อะไรวะ
เออว่ะ
เฮ้ย
คนไม่ค่อยมาเลยว่ะไอ้น็อต
เออ แล้วมึงสนใจทำงานธุรกิจกับกูเปล่า
คนมาน้อยมากนะเว้ย
ธุรกิจอะไรวะไอ้น็อต
อะไรวะ
ก็น่าดีวะไอ้เตย
งัดเงินจากปากผี
โอ้ยงั้นมันจะปากผี
เฮ้ยเตย งัดเงินจากปากผีจริงเหรอวะ เฮ้ย
เออ เฮ้ย
เฮ้ยอะไร
เฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเฮ้ยไอ้น็อตเฮ้ยเฮ้ยมันเป็นอะไรอ่ะ
นี่
เฮ้ยผีอะไรของมันวะ
ไม่เห็นมีอะไรเลย
เออผีอะไรของมันวะ
เฮ้ยมันเห็นอะไรไว้เตย
กูว่ามันหลอนไปหมดแล้ว
ก็เนี่ยดิ
เฮ้ยไอ้น็อตนั่นกระดาษอะไรอ่ะ เฮ้ย
กฎการขโมยเงินปากผีไว้เตย
มีกฎด้วยเหรอวะ
งั้นคุณลองไปอ่านก่อนดีกว่าป่ะ
เออ
กฎการขโมยเงินปากผีกฎข้อแรกหากคุณตั้งใจแฝงตัวเข้ามาในงานศพเพื่อจะขโมยเงินปากผีคุณต้องระวังตัวอย่าให้ชาวบ้านจับได้เด็ดขาดและคุณจงจำไว้ว่าเงินปากผีที่มีราคาและเป็นที่ต้องการอยู่ในปากศพที่ตายวันเสาร์เผาวันอังคารเฮ้ยเตยตายวันเสาร์เผาวันอังคารเนี่ยนะ
อุ้ย เฮียนเหรอวะ
ก็แน่ดิวะข้อที่2ระหว่างแฝงตัวให้คุณทำตัวให้กลมกลืนกับชาวบ้านที่มาร่วมงานศพให้ได้มากที่สุดและคอยจับตาดูว่ามีคนตั้งใจจะมาขโมยเงินปากผีเหมือนคุณหรือไม่หากมีให้คุณพยายามหาจังหวะชิงลงมือขโมยเงินปากผีก่อนทันที
อุ้ย
ไอ้พวกเมื่อกี้มันใช่ปะวะ
ว่าใช่แน่เลยว่ะ
ข้อที่3ข้อควรระวังหากคุณไปขโมยเงินปากผีจากศพที่ตายวันเสาร์เตรียมเผาวันอังคารวิญญาณจะอาฆาตและหวงของมากเพราะเงินนั้นจะเป็นเงินที่ศพจะเอาไปใช้เป็นค่าเปิดทางไปยังภพหน้าหากคุณตั้งใจไปขโมยคุณควรมีของขลังติดมือไปด้วยเพื่อกันไม่ให้วิญญาณตามมาทำร้ายคุณได้ เตยแล้วมึงมีไหมของขลังอ่ะ
อุ้ย ก็ไม่เห็นจะมีนะไอ้น็อต
ข้อที่4ในกรณีที่ของขลังของคุณใช้ไม่ได้ผลหรือถูกวิญญาณร้ายตามทำร้ายให้คุณท่องคาถาชินบัญชรคาถานี้จะช่วยคุณให้รอดจากวิญญาณร้ายได้หากคุณไม่ได้มีเจตนาที่คิดร้ายอุ้ยเตยเรามาขโมยเงินปากผีนี่ก็เราก็คิดร้ายแล้วนะ
กูว่างั้นแหละ
ข้อที่5ข้อสุดท้ายหากคุณขโมยเงินปากผีกลับออกไปได้แต่คุณอย่าลืมว่าวิญญาณก็ตามไปทวงของเขาคืนจากคุณได้เหมือนกันซึ่งทุกรายที่ขโมยเงินปากผีไม่ถูกเผาตายก็ตายทั้งเป็นทุกคน
โอ
ถูก้เผาตายไว้เตย
ย อีกก็ตายศพไม่สวยดีวะ
กฎนี้จะเริ่มใช้เมื่อคุณลงมือขโมยเงินปากผีว่ะ
โอ้ย
จะขโมยดีเหรอวะ
เอาก็ลองไปดูก่อนละกัน
อุ้ยแล้วพวกมันพูดว่าศพคนรวยเนี่ยนะไอ้เตย
เออกูว่าน่าจะมีเงินว่ะเฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะน่ะ
อะไรวะ
เฮ้ย
มึงกลัวไม่มีตังค์มากกว่า
เอาไอ้น็อตพวกมันกลับมาอีกแล้วว่ะ
เฮ้ยมันถือแฉลงมาด้วยนะไอ้เตย
ดีดิ
โอ้ยมันเตรียมการมาเลยว่ะ
งั้นเรารู้แล้วเราเอาแฉลงมาเอาดิเอาจัดดิอย่าไปกลัวงั้นแม่
เฮ้ย อะไรวะ
เฮ้ย
งเลย
แต่เขาบอกให้รีบขโมยก่อนพวกมันนะเว้ย
ก็น่าดิเฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ย พวกมึงมาขโมยเงินจากปากผีเหรอ
เฮ้ยเปล่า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 ไม่ได้ขโมย
เฮ้ย เอ้ยไม่ได้ขโมยนะอย่ามามั่ว
ไม่ได้ขโมยได้ไงอย่ามาโกหก
เฮ้ยเปล่าเปล่า
เฮ้ย
โอ้เรารู้กันเดี๋ยวเรามาแบ่งกันดีกว่าเรามา
เฮ้ยแบ่งกันเดี๋ยว
เฮ้ย
หารกัน
ไว้เตย
เฮ้ย
เอาเปล่า
คนละครึ่งเอาเปล่า
พวกผมรู้ใจพวกพี่
เตยมึงว่าไงอ่ะ
เฮ้ย เออก็ร่วมไปเลยเออคนละครึ่งแล้วกันอย่างนั้นอ่ะเออ
แล้วมันจะเอาแฉลงงั้นอย่างนี้เลยเหรอไว้เตย
งัดเลย
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยงั้นแล้วว่ะไอ้น็อต
อุ้ยเตย
อุ้ยไอ้กล้วย
เนี่ยนะ ศพยายจันน่ะ
อุ้ย
โอ้ยน็อต
แม่ง เรารวยกันแล้ว
มีทองมีเงินเต็มเลยว่ะไอ้น็อต
อุ้ยมีทองมีอะไรเต็มเลย
ไอ้เตย
โอ้ยอย่างเยอะอ่ะ
ไอ้เตยมึงดูทองดิ
อุ้ย
โอ้ย
ดูทองดูทองอุ้ย
เฮ้ย
ไอ้กล้วยรวยรวยรวย
เฮ้ยไอ้น็อตมันเอาทองไปแล้วหูย
อื
เฮ้ยเตย
อุ้ย
อุ้ย
เฮ้ยเตยเขาบอกว่า
ยังมีอะไรอีกมั้งวะ
เฮ้ยแล้วยายจันอะตายวันเสาร์เผาวันอังคารด้วยไม่ใช่เหรอวะ
เออว่า
เฮ้ยแปลว่าเหรียญเขาก็ได้ราคาสูงอะดิ
เอ้ย
เฮ้ยพวกมันโง่ปะวะ
เออกูว่าพวกมันโง่แน่เลยว่ะ
ไม่เอาเหรียญจากปากผีอะ
กูว่าโง่แน่เลยว่ะ
แล้วไงดีวะไอ้เตย
เฮ้ยหรือเราจะลองดึงดีวะ ดึงไปเลยมันไม่รู้หรอก
เอาเดี๋ยววะ
เออดึงเลย
มันจะดึงออกไว้เตย
น้องมึงดึงดิ
ลวงเข้าไปเลยนะ
เออดึงเลย ดึงหยิบเดียวมาหยิบดิ
เฮ้ย
เฮ้ยเตย
มึงจะเอาเหรียญกูไปทำไม
เฮ้ย เฮ้ยอะไร
เฮ้ยกูไม่อยู่แล้วเสียงอะไรไม่รู้
เฮ้ย เอาอะไร
กูรู้ไม่ออกเตย
ไอ้น็อต เอาไอ้น็อตมึงเอาให้ออกดิ ไอ้น็อต เฮ้ยไอ้น็อต ไอ้น็อตมึงเป็นอะไรเฮ้ย ทำไมมึงมีเหรียญออกมาไอ้น็อต เฮ้ยไอ้น็อตไอ้น็อตมึงเป็นอะไรไอ้น็อตไอ้น็อตเฮ้ยเอาไงดีวะเอ้าเฮ้ยผีหลอกเฮ้ยกูอยู่ไม่ได้แล้ว
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยทำไมกูมาอยู่ในโลงศพวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยปล่อยกูออกไป เฮ้ยปล่อยกูออกไป เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ย เรือนี่หว่า
เฮ้ย ไอ้น็อต ไอ้น็อตอยู่ปะวะเฮ้ย ตัวมันหายไปไหนวะทำไมมันเหลือแต่คราบเลือดอ่ะ เฮ้ย อย่าบอกนะว่ามันโดนยายจันลักพาตัวไปแล้วอ่ะเฮ้ย แล้วผียายจันแม่งโคตรเฮี้ยนอะไรวะไอ้น็อต เฮ้ย ไอ้น็อตมึงอยู่ในนี้ปะวะไอ้น็อต
เสียงไอ้เตยปะวะ ไอ้เตยเตย เตยเตย เตยได้ยินกูเปล่าเตย ไอ้เตย
ไอ้น็อต อุ้ยไม่มีเสียงว่ะหรือว่าโรงนี้ไอ้อุ้ย โรงนี้มันโรงผียายจันนี่ว่ะเฮ้ยไอ้น็อต ไอ้น็อตมึงอยู่โรงนี้เปล่าไอ้น็อต
เฮ้ย ไอ้เตยกูอยู่นี่เตย เฮ้ยมันไม่ได้ยินเหรอวะ เฮ้ยไอ้เตย
ไอ้น็อต ทำไมมันเงียบวะแล้วมันหายไปไหนอะ ตอนแรกมันก็สลบอยู่ตรงนั้นไม่ใช่เหรอวะเฮ้ยเอาไงดีวะ ไอ้น็อต เอาเฮ้ย หายอะไรวะ หูย หูยเงินเต็มเลยอะ หูย อะไรวะเนี่ย มีทั้งเงินทั้งทอง
แม่งเหี้ยอะไร
เฮ้ยของกูแหละของกูของกู
คอยดู
เฮ้ยอะไรวะ
กูจะเผาให้แม่งไปเกิดเลย
เฮ้ยไอ้สองคนนี้มาอีกแล้วเฮ้ยอะไรจะทำอะไรเฮ้ยอย่ามันมีไอ้น็อตอยู่
แม่ง ต้องโดน ดูอะไรไม่อยู่
เฮ้ยยายจันมันเอาไอ้น็อตไป
เนี่ยยายจัน
มันเอาไอ้น็อตไป
ไม่ได้เอา
ไม่รู้มันโดนขังอยู่ไหนไอ้น็อตอะ
ต้องเผา
เฮ้ยอย่าเพิ่งเผาลองหาไอ้น็อตก่อนเฮ้ย
อะไรอย่ามายุ่งเดี๋ยวเสือกลบไป
เฮ้ย อย่าไม่ได้ห้ามเผา
ลบไป
เฮ้ยอย่าเผาอย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าลาดอย่าลาดเฮ้ยห้ามมันดิเฮ้ยห้ามมันเฮ้ยอย่าเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
กินนะหรอ
เฮ้ยเฮ้ยอย่าทำเฮ้ยเฮ้ยอย่าเฮ้ย
เอาแม่งดิเอา
เฮ้ยมึงห้ามมันดิมึงห้ามมันดิ
สัตว์ เอาดิ
มึงห้ามมัน เฮ้ยอย่าส่งสมุยเฮ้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 ยไอ้น็อตไอ้น็ เฮ้ยเฮ้ยมึงอย่าเผา
นี่ทำไมมันร้อนร้อนวะ นี่ร้อนว่ะ ไอ้เตยช่วยกูด้วยไอ้เตย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงอย่าเผาเฮ้ย เฮ้ยมึงอย่าเผาพอแล้วเฮ้ย
เรารวยแล้วเว้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเงิน
เฮ้ยเงินอะไรไม่ใช่นี่มันของกู
เฮ้ย
นี่มันของกู
เอาไปเลยของกู
เฮ้ยกูไม่ให้ของกู
ไม่ให้